สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจราคาน้ำมันวันนี้นะครับ มาอัปเดตราคาน้ำมันนะครับเพิ่ง มีข่าวแจ้งมานะครับ เมื่อตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ จากเว็บของปตทนะครับ มีการแจ้ง ปรับราคาน้ำมันนะครับ ขึ้นในกลุ่มของ ดีเซลนะครับ ซึ่ง มีผลมาจากอะไรนะครับ มาติดตามกันได้เลยนะครับ ราคาน้ำมันดิบนะครับ ปรับ ลดต่อนะครับ หลังยอดผู้ติดเชื้อยังคงสูงขึ้นทั่วโลกนะครับ ราคาน้ำมันดิบนะครับปรับปรับ ลดกว่าร้อยละ สี่นะครับ หลังกระทรวงสาธารณสุขฝรั่งเศสนะครับ เปิดเผยยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ภายในประเทศนะครับกว่า หกหมื่น สี่ร้อยแปดสิบหก รายนะครับ แต่ระดับรวม หนึ่งจุดหก ล้านล้านรายนะครับ เข้าใกล้ยอดผู้ติดเชื้อ ในรัสเซียนะครับที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านรายนะครับ ซึ่ง เป็นประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดเป็นอันดับสี่ของโลกนะครับ รองจากสหรัฐอเมริกาอินเดียและบราซิลนะครับ โดยมีแนวโน้มว่านะฮะมีการประกาศนะครับมาตรการปิดเมืองเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตนะครับ หากยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังไม่ลดลงนะครับ ตลาดได้รับแรงกดดันนะครับจากความคาดหวังต่อมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของสหรัฐนะครับ มูลค่ามากกว่า สาม ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ลดลงหลังวุฒิสภาสหรัฐนะครับ ให้ความเห็นว่าการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดเล็กนั้นเพียงพอแล้ว เนื่องจากเศรษฐกิจ ของสหรัฐกำลังฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ ตามอัตราการว่างงานที่ลดลงเหลือเพียงร้อยละ หกจุดเก้า นะครับ นายโจไบเดนนะครับ มีคะแนนขึ้นนำในสองรัฐสำคัญอย่างจอร์เจียและเพนซิลเวเนียนะครับ โดยล่าสุดเมื่อประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสิบสาม นะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ นายโจไบเดนนะครับ ได้กลายเป็นว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ สองพัน ยี่สิบ ไปแล้วนะครับ หลัง เผยการนับคะแนนในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ เสร็จสิ้นลง โดย ตลาดคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันนะครับ อาจได้รับผลบวกจากนโยบายกระแสกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในระยะสั้นนะครับ แต่อาจจะจำกัดราคาน้ำมันในระยะยาว เนื่องจากนโยบายที่ไม่ส่งเสริมเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ จะทำให้ราคาน้ำมันเบนซินนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ สวนทางกับราคาน้ำมันดิบดูไบหลังอุปสงค์ในภูมิภาคเอเชียนะครับ ฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ปริมาณน้ำมันเบนซินนะครับ สิงคโปร์มีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงนะครับ หลังมีปริมาณ นำเข้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของราคาน้ำมันดีเซลกันบ้างนะครับ ปรับตัวลดลงมากกว่าราคาน้ำมันดิบดูไบนะครับ หลังอุปทานจากอินเดียนะครับ และอ่าวเปอร์เซียที่เพิ่มขึ้นนะครับ ขณะที่อุปสงค์ยังคงฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับ ส่งผลให้วันนี้นะครับ ราคาน้ำมันนะครับที่ผม ได้บอกไปนะครับวันนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับในกลุ่มของน้ำมันดีเซลนะครับ ซึ่งจะเป็นผลดังต่อไปนี้นะครับ วันนี้นะครับดีเซลพรีเมียมนะครับ ราคา ยี่สิบหกบาทสามสิบสี่สตางค์นะครับพรุ่งนี้เพิ่มขึ้นสี่สิบสตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์นะครับ ดีเซล บี เจ็ด นะครับวันนี้ราคา ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบเก้าสตางค์นะครับพรุ่งนี้เพิ่มขึ้นสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะครับจะเป็นราคาที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบเก้าสตางค์นะครับ ดีเซลนะครับวันนี้ราคา สิบแปดบาทแปดสิบเก้าสตางค์นะครับพรุ่งนี้ปรับขึ้นสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะฮะจะเป็นราคาที่ สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าสตางค์นะครับดีเซล บี ยี่สิบ นะครับวันนี้ราคา สิบแปดบาทหกสิบสี่สตางค์นะครับพรุ่งนี้ปรับเพิ่มขึ้นสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะฮะจะเป็นราคาที่ สิบเก้าบาทสี่สตางค์นะครับ มาอยู่ในของกลุ่มเบนซินนะครับยังคงเดิมนะครับโดยเบนซินนะครับวันนี้ราคา ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับยังคงเป็นราคาเดิมนะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับวันนี้ราคา ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดวันนี้ ยี่สิบเอ็ดบาท แปดสตางค์นะครับ อี ยี่สิบ นะครับวันนี้ สิบเก้าบาทแปดสิบสี่สตางค์นะฮะและ อี แปดสิบห้า นะครับ สิบเจ็ดบาทหกสิบเก้าสตางค์นะครับ มีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีห้าเป็นต้นไปนะครับหมายเหตุนะครับเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพปริมณฑลนะครับซึ่งยังไม่รวมภาษีท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นการ อัปเดตมาดึกสักหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกนะครับซึ่งผม เวลาผมรายงานผมอ้างอิงจากเว็บของปอตอทอนะครับที่อัปเดตมานะครับก็ฝากถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เป็นผู้ใช้รถใช้ถนนใช้น้ำมันนะครับก็ ถ้าน้ำมันในถังท่านพร่องแล้วก็เติมไว้ได้เลยนะครับในส่วนของกลุ่มดีเซลนะครับส่วนราคาน้ำมันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับโปรดกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพจราคาน้ำมันวันนี้นะครับของเราไว้ได้นะครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตราคาน้ำมันนะครับและความเป็นไปในวงการน้ำมันนะครับสำหรับวันนี้ผมวัชรพงษ์คันธิยูนะครับก็ฝากถึงเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับในน้ำมันราคาส่งนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ inbox ได้เลยนะครับ เรามั่นใจว่าเราส่งได้ถูกกว่าใครแน่นอนนะครับทำให้ท่านมีผลกำไรในการประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลนะครับ บี เจ็ด นะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับหรือ บี สิบ นะครับหรือท่านสนใจในน้ำมันตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเผื่อเรามีโควต้านะครับที่จะจัดส่งให้ท่านได้นะครับเงื่อนไขนะครับส่งถึงที่เก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับสั่งขั้นต่ำนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับหรือสอบถามเป็นเคสกรณีพิเศษได้นะครับในส่วนของดีเซลพรีเมียมนะครับแล้วก็เบนซินนะครับก็ฝากถึงท่านผู้ประกอบการหรือท่านใดที่สนใจนะครับในน้ำมันราคาส่งของเรานะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมวัชรพงษ์คันธิยูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ